สองหนึ่ง
สวัสดีครับก็ มาเรามาสวนเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างมาเจอกันอีกอันนี้ หลังจากที่เรา อาออกแบบวิธีการ คือหาวิธีการ ดี ไอ วาย ก็เรียก ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ในการที่เราจะจัดการกับ หวีกล้วยอ่ะ ดูดูหวีกล้วยช่างกล้องดูหวีกล้วย อ่าหวีกล้วยที่เรา ใช้ไอตัว ใบใบเลื่อยนะครับใบเหล็กเลื่อย เอามา ประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าเรากลัวที่เราเวลาที่เรา เป็นเกษตรมือใหม่เนี่ยแล้วเราไปหั่นหวีกล้วยเนี่ยแล้วมันจะทิ่ม อันนี้ ทิ่มกับหวีอื่นอันนี้เราก็จะทำให้หวีอื่นมันเป็นแผลไม่สวยนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการ บ่มกล้วยนะครับก็ได้ความรู้จาก ก็ได้ความรู้จากไอ้ตัวของ ผู้รู้ในอินเทอร์เน็ตแหละเขาไปทดลองกันแล้วเราก็เอามาใช้เลย นะครับง่ายดีก็ว่าเขาบอกว่า วิธีการบ่มกล้วย ก็จะใช้ ฟางแล้วก็โอ่งมังกร นี่เป็นเด็กเมืองโอ่งพอดี ก็จะใช้โอ่งมังกรเป็นตัว เป็นตัวภาชนะในการที่จะเอาหวีกล้วยไปแล้วก็ ห่มด้วยฟาง แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาแต่คราวนี้ ตัวตัวเร่งนะครับตัวเร่งเราไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แก๊สเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราก็จะใช้ ไอ้ตัวของใบขี้เหล็กนะครับใบขี้เหล็กเนี่ยซึ่งมันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งผมจำชื่อสารไม่ได้แต่ว่าสารชนิดนี้มันมันจะทำให้ ผลกล้วยเนี่ยสุกเร็วขึ้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเริ่มดำเนินการเลยนะครับก็แล้วมันมีฟางรองอยู่ในนี้อยู่แล้วอ่ะมันมีฟางรองอยู่ในนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองด้วยด้วยใบขี้เหล็ก เดี๋ยวใบขี้เหล็กเนี่ย ใบขี้เหล็กมันมีที่มาที่ไปอีกนะครับอันนี้ อันนี้ก็เราก็จะพยายาม เอาใบขี้เหล็กรองไปก่อนนะครับใบขี้เหล็กรองไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวอันนี้มันแข็งเกินไปเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับหวีกล้วย เดี๋ยวเอาออกก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ เออโอเค เอาละนะครับข้างล่างนี่ก็จะเป็นใบขี้เหล็กละซ้อนอีกชุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางกล้วยไปวางกล้วยไปทีละชั้นนะครับ วางก็ วางก็ให้เราคว่ำลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ไอ้ตัว สิ่งที่มันโดนถ้าเราถ้าเราวางหงายอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราโดนตรงนี้มันก็จะช้ำมันก็จะเป็นสีดำตอนมันมันสุกแล้วมันก็จะไม่สวย นะครับ ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยเรียงไปเรื่อยๆปึ๊บ นี่ก็ถือว่าได้ได้หลายหวีอยู่เครือนี้ก็ถือว่าเป็นเครือใหญ่พอสมควร เอาละนะ แล้วเราก็ เอาใบขี้เหล็กเนี่ยครับใบขี้เหล็กเนี่ย โรยๆไป ใบขี้เหล็กโรยๆไป นี่ครับ ขี้เหล็กโรยๆไปนะครับ แล้วก็ปิดด้วยฟาง ปิดด้วยฟางข้าว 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 ปิดด้วยฟางข้าวเรียบร้อยก็ ห่มด้วยกระสอบป่าน ในบ้านที่บ้านไม่มีกระสอบป่าน ก็ผ้าขาวม้านี่แหละ <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ละ ก็เอามาใช้ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิดด้วย พิมรี่พาย <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลกัน อีก เอ่อเขาบอกว่าประมาณสักสามคืนสามวันสามคืนเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่ากล้วยเราเป็นยังไงขอบคุณครับ สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคือคราวที่แล้วเนี่ยผมติดเอาไว้ ว่าเดี๋ยวเราจะบ่มกล้วยนะครับแล้วก็บ่มกล้วยโดยใช้วิธีการธรรมชาติใช้แก๊สที่เกิดจากธรรมชาตินะครับก็ไป ศึกษามาแล้วว่ามันคือ แก๊สเอทิลีนนะครับ เอทิลีนตัวนี้เนี่ยมันจะไป ทำให้ กระตุ้นปฏิกิริยาของการ ผลิตคลอโรฟิลล์ของตัว พืชนะครับ พอพอผลิตคลอโรฟิลล์จากตัวพืชแล้วเนี่ยถ้ามันเลิกผลิตคลอโรฟิลล์จากตัวพืชมันก็คือไอสารสีเขียวเนี่ยมันก็จะถูกไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้กล้วยสุก สุกเร็วมากงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าถ้าเราปกติเนี่ย ถ้าเรา บ่มกล้วยน้ำว้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งถึงจะจะเหลืองนะครับแต่ว่าเรามาดูกันนะครับคราวที่แล้วที่เรา ที่เราใส่ไว้อบไว้ในใส่ไว้ในโอ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ช่างกล้องซูมซูมไปตอนที่เปิดดู โอเคนะครับ ก็ ก็โอเคนะ ก็เหลืองแล้วนะครับ ก็เหลือง แต่ยังเหลืองไม่มากนะครับ ก็ยังเหลืองไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีเศษใบขี้เหล็ก ก็ยัง ก็ยังคงอยู่ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองดู ลองซูมเข้าไปข้างในนิดนึง ที่ ที่ผล ที่ผลกล้วย ว่าเหลืองไหม อ่า อันนี้ได้ช่างกล้องมานะครับ ก็โอเคนะครับ ในระดับนี้ ก็นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ผลงานตรงนี้ก็คือมันจะมีในเรื่องของการบ่มกล้วย เดี๋ยวเราจะบ่มกล้วย ชนิดอื่นกันบ้างนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีกล้วยเราจะบ่มชนิดที่เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งที่ครูสวัสดิ์ พาทำเกษตรได้ทดลองไปแล้ว ก็คือไอ้เจ้าของใบจามจุรี กับใบหรือว่าใบฉ่ำฉา อันนั้นก็น่าจะ เร่งปฏิกิริยานะครับ ก็คือจะมีสารเอทิลีนค่อนข้างเยอะพอสมควร โอเค ก็วันนี้ก็เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า ฝากติดตามที่ชมกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยขอบคุณครับ